พอผลแล้วมันออกว่าหนูสอบติดอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าที่ผ่านมาไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นหนูคิดว่ามันคุ้มค่าที่เราพยายามอดทนมาแล้วพอเราสบายติดมหาลัยเราก็จะสบายยาวเลย ทอฝันนะคะพี่นิดชื่อเล่นชื่อเนตรค่ะเรียนอยู่โรงเรียนหอวัง ติดที่ออกแบบนิเทศศิลป์ศิลปากรค่ะ เรียนดออิ่งกับนิเทศศิลป์ค่ะ หนูว่าหนูชอบทั้งสองทางเหมือนดออิ่งก็คือเห็นสิ่งที่ทำแล้วแบบว่าเราก็วาดตามอะไรเงี้ยแต่นิเทศศิลป์มันได้แบบไอเดียเหมือนดออิ่งแบบว่าคลายเครียดเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนนิเทศศิลป์ก็แบบว่าสนุกมากกว่า มันจำเป็นที่ต้องเรียนสองวิชาควบคู่กันไปเพราะว่าสมมติ drawing เนี่ยจะช่วยให้เราได้รู้แบบแสงเงาน้ำหนักอะไรอย่างนี้ส่วนนิเทศศิลป์เนี่ยแบบว่าช่วยเราเรื่องไอเดียอะไรอย่างนี้ค่ะ มันทำงานควบคู่กันไป ตอนแรกหนูดูจุฬากับศิลปากรไว้แต่ว่าดูจากสไตล์งานแล้วพี่ๆเนี่ยเขาแนะนำจากสไตล์งานหนูหนูคิดว่าศิลปากรเหมาะกับหนูมากกว่าหนูชื่นชอบแบบว่าให้งานหนูมันแบบดูเต็มดูวาดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีการตัดทอนแต่ว่าใส่ detail ไปหนูก็เลยคิดว่านี่แหละทางของหนูที่เหมาะมากกว่าแล้วศิลปากรเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งด้วยค่ะ หนูชอบชิ้นนี้มากที่สุดค่ะมันคือการแบบว่านำเทพที่หนูชื่นชอบอยู่แล้วเนี่ยจาก story ของเขาเนี่ยเอามาทำเป็นการ์ดเซตค่ะเทพคนนี้คือแบบว่าเทพอาร์ทิมิสค่ะ เขาคือเทพที่แบบว่ามีทั้งด้านดีและไม่ดีในคนเดียวกันทำให้หนูนึกถึงไปถึงไพ่โจ๊กเกอร์ที่มีว่าทั้งด้านดีและไม่ดีขึ้นอยู่กับเกมที่เล่นไพ่ตัวอื่นเนี่ยหนูเอาลำดับศาสตร์ย่าของเขามาแล้วก็มี pattern แล้วก็มีไพ่แล้วก็มีกล่องไพ่ค่ะ มาจากความทรงจำในวัยเด็กหนูค่ะหนูมีขนมที่ชอบคือ Imperial เป็นเยลลี่แล้วก็การ์ตูนที่ชอบคือเบนเทนในวัยเด็กหนูเลยคิดว่าถ้าหนูอยากทำอะไรให้ตัวเองในวัยเด็กสักอย่างหนึ่งเนี่ยหนูอยากเอาของที่หนูชอบทั้งสองอันมารวมกัน เลยได้ออกมาเป็นขนมแพ็กเกจอันนี้ค่ะ หนูชอบอันนี้ มันคืองานสเกล เอ สอง ครั้งแรกที่หนูทำค่ะหนูได้หัวข้อคืออินโฟกราฟิก แล้วหนูเลยเลือกเรื่องผีเสื้อที่หนูชอบเนี่ย มาทำเป็นวงจรชีวิตค่ะ แล้วก็ใช้เป็นงานที่ใช้แบบว่าเป็นเส้นๆในการวาดมากกว่าการลงสีทึบทั้งตัวค่ะ ส่วนอันนี้หัวข้อที่ได้รับคืองานไทโปเรื่องชื่อย่านค่ะย่านที่หนูได้รับคือย่านพัดพงศ์หนูเลยคิดว่าจะทำพื้นหลังเนี่ยเป็นสีดำแล้วว่า ตัวอักษรเนี่ยเป็นป้ายเรืองแสงเหมือนที่เขาใช้กันเป็นป้ายชื่อร้านในสถานบันเทิงพวกนั้นค่ะ อันนี้หนูได้เทคนิคสีไม้มาจากการที่พี่ติวแนะนำว่าถ้าถ้าป้ายไฟเนี่ยมันจะมีเรืองแสงออกมาข้างๆถ้าใช้สีไม้กับงานสีโปสเตอร์น่าจะเหมาะเข้ากันได้ค่ะ เวลาหนูคิดงานไม่ออกเนี่ยหนูก็ถามพี่ติวแบบโอ้ช่วงนี้คิดงานไม่ออกเลยจะบ่นให้พี่ติวฟังอย่างนี้แล้วพี่ติวจะมีแบบว่ามีงานนิทรรศการอะไรแบบเนี้ยเขาจะเปิดให้ด้วยว่าอันนี้มีอันนี้นะลองไปหา inspiration จากที่นี่ได้แล้วหนูก็จะแบบไปตามที่พี่ติวเขาบอกค่ะแล้วทำให้แบบว่าเห็นงานที่ชื่นชอบอะไรอย่างนี้แล้วมาปรับใช้กับงานตัวเองได้ส่วนใหญ่ research จาก Google แต่ว่าด้านล่างสตูเนี่ยมีหนังสือที่เป็นชั้นหนังสือบางครั้งพี่ติวก็หยิบแนะนำหนังสือมาให้ค่ะแล้วหนูสามารถมาเลือกอ่านตรงนี้ได้ด้วยตามที่ตัวเองชอบเลย ถ้าจริงจังจะเป็นโหมดจริงจังเนอะคิดว่าหนูรู้ว่าอันเนี้ยเป็นโหมดจริงจังของพี่ติวนะหนูควรตั้งใจทำอันนี้แต่มันจะมี part ที่แบบว่าเล่นได้ก็สนิทกันได้ค่ะ พี่ตูนพี่ตูนไม่ดุแต่ตอนแรกพี่ตูนหนูคิดว่าพี่ตูนตึงแต่ว่าพอมาคุยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคว่าพี่ตูนไม่ได้ตึงเข้าถึงได้ง่ายอยู่
ไงมั่ง นิดอ่ะ
สัมภาษณ์เขาถามแค่ว่าชื่ออะไรอยากเป็นอะไร
แค่นี้
ทำไมถึงเลือกคณะนี้
อ๋อเหรอ
แล้วก็ติวที่ไหน
อืม
ชิว